โฆษกรัฐบาลขอให้กลุ่มรถบรรทุกอย่าหยุดเดินรถหวั่นกระทบภาคธุรกิจและการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนในช่วงปีใหม่ วอนให้เข้าใจรัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันพร้อมตรึงดีเซลไม่เกิน 30 บาทต่อลิตร ราคาต้องเป็นไปตามกลไกตลาดโลก ด้านนายกรัฐมนตรีสั่งเร่งช่วยเหลือเพิ่มเติมพร้อมเปิดพื้นที่รับฟังความเห็นทุกภาคส่วน พรรคภูมิใจไทยมีมติที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี 64 เลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคเพิ่ม1คน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ คว้าตำแหน่งรองหัวหน้าพรรค พร้อมเลือกคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง 11 คน โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ย้ำ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรค กำชับให้ว่าที่ผู้สมัครสสรณรงค์หาเสียงตามกรอบกฎหมาย ยึดความสุจริต ชูนโยบายและผลงานที่เกิดขึ้น ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ เชื่อว่าจะเป็นส่วนสำคัญให้ประชาชนเขต 1 จังหวัดชุมพร และเขต 6 จังหวัดสงขลาเทคะแนนให้ปคบ.บุกจับกุมหมอปลอม สมัครเป็นหมอที่ อีสคิวคลินิก คลินิกเสริมความงามของพิมรี่พาย สาขาห้วยขวาง หนีกบดานพัทยา เบื้องต้นแจ้งข้อหาหนัก4กระทง พร้อมพาตัวเข้ากรุงเทพสอบปากคำเพิ่ม ทนายเกิดผลโพสต์ข้อความลง Facebook กรณีเจ้าของร้านแบรนด์เนม ฟันธงกระเป๋าแบรนด์เนมเฮอร์เมสเป็นของปลอม หลังพิสูจน์แล้วเป็นของจริง ต้องชดใช้จำนวน 2 ล้านบาทตามกฎหมาย ย้ำทุกการกระทำมีราคา และควรจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เฉพาะเงินเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงเรื่องอื่นๆที่เคยพูดไว้ด้วย